สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุขลนมื้อนี้ชิมากินตำหมักแตงพี่น้องกินตำหมักแตงกินกับต้มนงไมใ้ใญ่ๆตัดจากสวนเขาเองพี่น้องสวนทั้งทาเนี่ยทาเมนน้งคลองนอไม้มโซดพี่น้องตัดมาบางับางวังเสาเนี่พี่น้องเอ้ยแต่ก็ชิมาตม้มกินกับนงไม้เนาะมาตม้มกินกับตำหมักแตงพี่น้อง วันนี้มีขัาปูนน้ำพี่เนอะมีขัาป้นกินกับตำส่วมักแตงมักตุขัาป้นอ่าซื้อมาจากบันเนื้อเนาะล้วก็มีอ่ะหนังทอดพี่เนอะอ่าใส่น้ำกันนี่แหละทั้งทอดกรอบ,อบพี่เนอะ ตำหมักแต้งตำหักแต้งใส่บักกอกใส่บักเดนพี่นอ้องแทบตำใส่บบักกอกรสชาติย่างออกหว,วานสมสมช่วงนี้มังน,น้าวแพงไายพี่นอ้อง มังนาวแพ่งเลืหาแนวอื่นมาเหตุผสมกระแสบอยู่ได้หรือเปล่ากระปุ่นกับเนี้ยอ่ะเถอะเมื่อยุกเอากินกระพักสลัดกรอบ ตอบกลมอ่อนๆรัฐรัฐเลย มัน่มากินน้ำกันพี่น้องกับปุ่นเนีย้ยวเนี้ยกับปุ่นบา้านเขาเองพี่น้องไร้เหมือแต่บราณทายคลิปพี่น้องเป็นวัดเนี่เลยเลยว่าจะมากินตำสมเพดๆ Åh! Mm. นอใหม่ก็นอใหม่บางไงจ้าพี่น้องแกงกินได้เธอเดียวเล่นภาษีตุมกินซาบัดเนี่ยนอใหม่เกิดเวัดแรงเวัฒฝนอืม <c oughs> แสบนัวพี่น้องแสบนัวมันได้กินกับผักสลัด คำเดี๋พี่นอ้องเมื่อกินตอนคำคืออยากกินกินสมย่ามคำคือสิสวงวัดอืม นังถอดในแมาแตะเฮื่อนอ้ายพี่เหญ่เพิ่นเทดก็ได้เอาของเพื่นมาเพื่นหายมาเนาะได้มาถอดถอดกินกับตำสมมาสู่พี่สู่น้องกินแซ,บแซบ่บ <c oughs> ืมตำเพ็ดเพชอืม,มอใหม่เน,น,น,นี่ยก็งอบางงหายสพีป,ปีนอ Hmm. Yep, we don't that was not that อืมอืมซวงจากที่ตันดังก็เด้อล่างลงด้วยพี่น้องกินเห็ดอืม อากาศเย็นพี่นอกอากาศเย็นเบินเบ้นมือจังว่าใส่เสือแค่นยาวไปเนี่ยแลดกກบโบออกสักเครื่องสักของกแหง

năng nọ <laughs> <laughs> Nắng cả có ấp đi. จะได้ขอโตล่าไปก่อนเด้อปีนองเด้อฝากากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาได้เห็ดคลิปใหม่ๆต่อไปในเดือ่องปีนองเด้อขอบใจได้ไหมบ๊ายบาย,บาย